คอมหนึ่งหนึ่งสามเฉลิมชัย นาคพงษ์รหัส ห้าสามศูนย์หกแปดสี่สี่ วันนี้ผมจะมาทำการสาธิตมีดนะครับ ก็คือการใช้มีดนะครับ ก็คือเอาออกมาจากปลอกก่อน เราจะเห็นปุ่มตรงนี้นะครับ การจับที่ถูกต้องคือต้องจับอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจับอย่างนี้ ถ้าเราจับอย่างนี้มีดจะเด้งโดนเราได้นะครับ ให้เรามือจับอย่างนี้นะครับ แล้วกด แล้วมันจะเด้งออกมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับอาจารย์ แต่ถ้าเวลาเราเก็บนะครับ แล้วก็ค่อยกดตรงนี้ที่เดิม แล้วก็เอามือกดลงมา ห้ามเอามือมาไว้ตรงอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นจะหนีบมือเอง แล้วก็ค่อยปิดนะครับ ปึ๊บ อันนี้เราก็สามารถป้องกันตัวได้แล้ว ส่วนอันนี้ก็คือไฟฉาย คือเราหมุนอันนี้เข้าไปก็จะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ปิดก็คือหมุนออกมาครับ ก็พอเมื่อเราใช้เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ซองให้ดีๆนะครับ เอ่อ มีดเป็นอุปกรณ์ที่สามารถป้องกันตัวได้ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ เช่นตัดเชือกตัดอะไรได้นะครับ
ไอ้ต้อสิวเยอะ
วันนี้ผมขอการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ